เฮ้ย ซอมบี้ข้างหลัง
โอ้โห
เอด้าอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่ตอนนี้วาร์ปมาด้วยกัน หมดเลย
อ๋อฮะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มีคนเจ็บไหม
มีคนดาวมีคนดาวเหมือนมีคนดาว มีใครดาวมีใครดาว
โอ้ยเจ็บเจ็บ
นอนลงนอนลง
นอนลง
เออกอนดอร์นี่ท่านเกลียดข้าขนาดนี้เลยเหรอ
นอนทำไมวะเนี่ย โอ้โห
อ่าคนที่ไม่ได้ทำอะไร เราต้องไปเอารถอะ
ใช่ต้องไปเอารถ
เพราะเราต้องโหลดของเข้ารถ อ่าตรงนี้มันมีฮัมวี่กับรถพยาบาลมั้ง
อ่าผมโหลดขึ้นรถพยาบาลแล้วหนึ่งคันไอ้หนึ่งกล่อง
พยายามโหลดโหลดให้ให้ได้มากที่สุดเลยฮะรถพยาบาลรถคันอื่นรถอะไรโหลดไปเลยฮะ ปูทีมไปรถคันหน้าครับ
อ่าเลส เลสอยู่นี่ไว้งั้นเลสอยู่นี่ไว้ขนกล่องขึ้นรถแล้วก็คุมคุมพื้นที่
โหลดยังไงครับ
ปูทีมมาชิปที อีกรุ๊ปบูทีม
ทำอะไรกันเนี่ยเอา ทำอะไรกันเนี่ย
ขับขับรถชนกัน ไมโลมายัง
ใครอ่ะโมโมโนโนไมโล
อยู่ไหนอ่ะ
ไมโล
ชิปทีชิปที
ไมโลสิบจี
โอเคไปยูรี่นำ
เอ่อ
ข้างหลังข้างหลัง
ครบแล้ว
ไปโหลดข้างหลัง
ครบไหมครบแล้ว
ใช่ป่ะมีคนเกิน
โอเคพี่นิกกี้เราเจอรถแล้วครับ
สี่ห้า หก
มีช่างไหมขอช่างมาซ่อมรถด่วน
พังเหรอ โอเค
แล้วนะ
แค่แค่ส้มแค่ส้มไม่ต้องซ่อมก็ได้
โอเคคุณก๊อตขับเลยที่เหลือขึ้นรถครับ
เฮ้ยเอาอะไรออกมาวะเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย
โอเค คุณก๊อตอยู่ไหมเนี่ย
อ่าโอเค ยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาดูใหม่ครั้ง
ใครยังไม่ขึ้นใครยังไม่ขึ้นรถ
แรกนะครับผม สวัสดีนะฮะ
รถเต็มรถเต็ม
นั่นไง ว่าเร็ว
เอ่อ
สามอ๋อ
ใส่ด้านหลังนะด้านหลังด้านหลัง
บูทีมมีทั้งหมดหก
ด้านหลัง
บูทีมไปอีกคนนึงอ่ะขึ้นขึ้นก่อนก็ได้มา
พออยู่พออยู่
มาขึ้นเลยมาขึ้นเลย แจ้ง red team ฮะ
ขึ้นด้านขวาขึ้นด้านขวาโมโม
red team มาเจอจุด mark one point เดี๋ยวผม
ขวาขวามีคนนั่ง
mark ให้
โอเค
ไป red team ขึ้นรถเลยไปอยู่ตรงเนี้ยขึ้นรถให้หมดเลยไปไป
red team มา regroup เอ วันนะเอ
ไอ้รถคันนี้ขอคนขับหน่อยเอรถยาวรถยาวอ่ะ
หนึ่งเอ หนึ่ง
เอ่อ
โหลด supply หมดไหมอ่ะคันนู้นอ่ะ ฝั่งนู้น supply หมดไหมสตาร์
หมดครับหมด
โอเครับทราบ
หมดแล้วครับ สะพายหมดแล้ว
แจ้งจาก squad lead แจ้ง command ครับ ตอนนี้เราได้อุปกรณ์มาครบถ้วนนะครับกำลังกลับฐาน
รับทราบครับ ยืนยันภารกิจกำลังถอนกลับฐาน
อ่า หัวหน้า squad lead อ่าไปเราไป regroup กันตรงไหนดี
เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง
โอเคครับ เอ หนึ่ง ตรง shift T ไอ้ red team เราต้อง ไปกลับทางเข้า กลับทางที่เราเข้ามา
อ้อมอ้อมรั้วมาได้เลยฮะอ้อมรั้วมาได้เลย
ไป
ตื่นตื่น <laughs> ตื่น
ไปเลยออกรถเลยไม่ต้องรอไม่มีใครให้รอแล้วไป A ไปรวม เอ หนึ่ง
มีใครอยู่ในตู้ยามนะ
มีด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เสียงมาเสียงซอมบี้มา
ซอมบี้มา
ข้างหน้าข้างหน้า
ซอมบี้มาซอมบี้มา reload reload รถรถรถ
ใครอยู่บนรถลงรถด่วน
reload รถรถรถ
ค่อยๆถอยค่อยๆถอย
reload reload
โดนลุมโหลด ครับ
reload reload reload
ไอ้ฉายไม่ขึ้นเลย
หนุนขัดลำกล้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบดาว
เดี๋ยวก่อน
เรามาแล
เหมือนได้ยินเสียงคนดาวป่ะมีป่ะมีใครดาวไหม
้ว
ผมเจ็บ
โอเคครับ
เอารถไปรอตรงถนนเลย
เลสทีมีคันไหนว่างบ้างอ่ะหนึ่งที่ โอเคได้แล้ว กูทีมขึ้นรถเลย รักษากันบนรถได้รักษาบนรถเอา
ไป อ่า blue team นำเลยครับ
เร็วซอมบี้กำลังมาซอมบี้กำลังมา กูทีมรีบขึ้นรถด่วน
โมโนเทส ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถแล้วออกรถเลย
โอ้ยกระสุนไม่มี
ออกรถเลยอยู่นี่เดี๋ยวโดน
ปั๊บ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 
คนสโลลี่อยู่
กระสุนไม่มี
ไปทางไหนวะ
มีกระสุนนะ
ไปเลยครับไปเลย
รถคันไหนโดนตบอยู่เนี่ย
โอ้ยรถแดงหมดแล้ว
รถคันไหนโดนตบ
ยางแตกรถพังแล้ว
คันไหนรถพังคันไหนรถพัง
ข้างหลัง Hunter ป่ะ Hunter
Hunter ครับผม
ระเบิดไหม
ไม่นานก็ระเบิด
โอ้ย
เอาไงหัวหน้าเรากลับไปช่วยเขาไหม
น่าจะต้องกลับไปช่วยแหละถ้าเกิดว่า
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ข้างหลังเราไม่รอดต้องเอาไปให้รอดให้ทุกคนอ่ะกลับบ้านทุกคน ตาตัดสินใจเลยครับ
ยังไงยังไง
จะเอายังไง
อ่ารถ Hunter เป็นไงบ้าง
รถออกตัวไม่ได้เครื่อง
ชัดเจน
โด
รถระเบิดแล้ว
ขาดเลือดผมขาดเลือดผมจะตาย
หน้ามืดโอ้ย
ไปช่วยแล้วงานนี้
อนุมัติอนุมัติ
ถอยขึ้นมา
แต่ปัญหาคือเราไม่น่ามีรถพอแล้วตอนเนี้ย แต่ก็ต้องพาเขากลับมา
โมโนน่าจะดาว อ่าตอนนี้ อ่าทีมบูเสียรถเรียบร้อยครับ
<laughs> โอ้ย ลงบนหลังคา
ได้เหรอ
นั่งได้กันอีกกี่คันอ่ะอีกกี่คน
ตรงไหนวะ
เราจะเป็นตำนานครับ
เอางี้แล้วกันนะคอนวอย คนที่เหลืออยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยววิ่งเอา กี่คนห้าคน
เอ่อเดี๋ยว blue team วิ่งอ่าประกบ
คนที่ไม่บาดเจ็บแล้วกันวิ่งแล้วกันนะคนที่ไม่บาดเจ็บวิ่ง
ขบวนคอนวอยให้ครับ
คนที่บาดเจ็บขึ้นรถไปเลยฮะ
ขึ้นรถเราได้ไหมอะข้างหลังอะเผื่อขึ้นได้อีก พออะไรนะ
ไปดูรถหมอไปดูรถหมอ
ขึ้นข้างหลังอะ
ขึ้นได้อีกขึ้นได้อีก ambulance ขึ้นได้อีกเยอะเลยสองอีกคนนึง
ไปไปคุณไมโล
แล้วก็ฮัมวี่ขึ้นได้สองคนพอดีเป๊ะ
มามามา ด่วนด่วน
ไปไมโลขึ้นไหนนี่ ได้อยู่
ambulance ได้อีกหนึ่งคน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
หมอได้อีกคันอีกคนนึง
ขึ้นหลังสิ
ambulance เต็มคนนั้นขึ้นขึ้นฮัมวี่ได้ไหมได้แล้วใช่ป่ะ โอเคถอนเลยครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
นำหน้าเลยเร็ว
ได้แล้วถอนเลย โอ้โหเหยียบเละเลยเหยียบเละเลย อ่า ได้กลับฐานแล้ว
โทษทีโทษที มันสีมันเหลืองเหมือนกันอะ
ต้นไม้ต้นไม้
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ้รถโคตรซิ่งเลย ไม่รถรถรถบรรทุกซิ่งจังอะ อ่าโอเค ใกล้ถึงฐาน
ติดในตู้มาครับ
ลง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 
เฮ้ย
โทษโทษทุกคน
แย่แล้วผมโดนกระชากหัวใจ กลับมาที่ข้างหมู่บ้าน ผมโดนวาร์ป หายแล้ว ผีดึง
โดนวาร์ป
มามา มามาปิดเซเลนได้ไหมครับ มันนานครับ
แจ้งออทีมครับตอนนี้หัวหน้า squad lead โดนผีดึง กลับมาตรงบริเวณหมู่บ้านตรงที่ขึ้นที่เอ่อ mark ไว้คำว่าเคลียร์นะ เอารถมารับด้วย เอ้ยวิ่งหนีผี โอ้ย
อีกหนึ่งกิโลอ่ะ เมืองเมืองแรกเลย
เราเราต้องกลับไปช่วยไหมเนี่ย
สาก่อน รักษาก่อน
เราต้องกลับไปช่วย
รักษาก่อน
ไปช่วยนะครับอีกหนึ่งกิโลเมืองเมืองแรกเลยครับ
ไม่นะ
รถฮัมวี่ติดปืนมันดีไม่ดีกว่า
ข้างไหนถึงเบสแล้ว
อามีอามีไปแกถอยให้
เอารถติดปืนมาเลย เอ้ยซอมบี้ ไอ้วิ่ง
ชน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 
วิ่งหนีซอมบี้แล้วปืนมีแต่ไม่ยิง
หนักว่าแล้ว
ปอนรอก่อน
เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วข้างหลังมีซอมบี้ตามมา
รอข้างหลังก่อน
จับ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 
รถพังอ่ะ ซ่อมได้ไหมรถอ่ะ
ยังไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไม่รู้อ่ะเต็มเปล่า
รถเต็ม
น่าจะเต็มไหม
ไปก่อนรถอ่ะเต็ม
ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะ
ระวังระวัง
ลอยอยู่ลอยอยู่
ไป
ไปเลยครับไปเลย
ครบยังครบยัง
คุณลิกินะ
ไปเลยไปเลยไปเลยมันเต็มแล้วมันเต็ม
ไม่ใช่มาล่อมาทางรถ
ไปไปก่อนไปก่อน
เอา
เข้าไปเข้าไป
ไปก่อน
มาแล้ว
จุดเดิมจุดที่เคลียร์ใช่ไหม
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย ใช่อยู่จุดจุดแรกที่เรามาหา
พออยู่
supply กันอะ ไอ้
มาเลยวิ่งตามถนนมาเลย
รอซอม
เราไปช่วยยิงประคองหรือเปล่า
เออ
รถรถ รอซอมบี้อยู่
โอเคผมวิ่งวิ่งตามถนนไปเรื่อยๆนะ
ที่เรามามันเต็มไง
คนที่เบสอะเอารถมาเพิ่มด้วย
มีมีมีมาอีกฝูงนึงรถบรรทุก
โอ้ไอตอน้ำเหลืองเนี่ย แรงจริง
ตรงถนนอ่ะ
เยอะ ด้านหลังเพียบเลยอ่ะ
เอารถบรรทุกรถซอม
ขับเลยขับเลยรถบรรทุกขับเหยียบมัน เปล่าครับไม่ใช่บั๊กฮะเจอประตูทะลุมิติของผีอะ ผีมันมีประตูพวกนี้ด้วย รถคว่ำเหรอรถคว่ำเหรอ เตรียมวิ่งเลยเตรียมวิ่งเลย บ้าแล้วเราเสีย supply ลงจากรถเราวิ่งเลยทุกคน
ไปไปไป
ระวัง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 รถชนรถชน
คุณสตาร์คุณสตาร์อยู่ในรถอ่ะคุณสตาร์อยู่ในรถ
เฮ้ยรถรถเรามีปืน
มีมันมีมันเอามันเอามัน ยิงมัน
โอ้ยผมหันไม่ได้
ยิงยิง
ใครอยู่บนรถอะลงรถด่วนเลย
ยิง
เดี๋ยวรถจะระเบิดแล้วรถติดไฟแล้ว ตั้นไงรถระเบิด
คุณสตาร์
ใครขับเนี่ย
คุณสตาร์
ไม่
ตาตาย
แต่กี้ตบตบรถโยกเลยอะ รถกระเด็นเลย
มาอีกฝูงมาอีกฝูง โอ้ยชนยับ ครับผมคอมมาน
กลับมาถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ตรงหมู่บ้านนะโดนผีดึงกลับมาฮะ กำลังทำการถอน
สามารถหลีกเลี่ยงการปะทะได้ไหมครับ
พยายามตอนนี้เราเสียรถไปหนึ่งคันแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
รถรถถอนเลยรถถอนเลยอุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนทุกคนใครที่อยู่บนรถขับออกมาเลย โอ้ยหัก หักชิบหายแล้วขาหัก
ไปไปเลยไปเลย
เอาสตาร์กลับสตาร์กลับไปด้วย
ต้องทิ้งแล้ว
เหนื่อยนะ
ขาก่อน
คุณสตาร์
ดาวหนึ่ง
คุณบอลทำอะไรกับเบสไหมเนี่ย
โอ้ยอีก
คุณดาว
มีคนดาวหนึ่งมีคนดาวหนึ่ง
อะไร
ทำไมรถมัน
เฮ้ยทุกคนต้องถอน เราต้องถอนออกจากที่ก่อนแล้ว
จอดขวางตรง respawn หรือเปล่า
โอ้โห
ผมมีคนดาวอีกหนึ่ง
ดาวดาวมีคนดาว
เอ้ย
อย่าเอารถไปจอด
ไม่อย่าวิ่งตามผม
เก็บก่อน
ไม่ใช่มันระเบิดเองมันพอมันไอ้รถมันเกิดมาระเบิดเลยไม่มี
ออกไป
อะไรนั้น
เรามีคนดาวกี่คนแล้ววะเนี่ย
รอเบสแล้ว
สับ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 
ผมกลับมาแล้วดาวเพราะว่าผมยืนอยู่เบสเนี่ยผมเห็นเลยเนี่ย
โอ้
อยู่เฉยรถระเบิดเฉยเกิดอะไรขึ้น
จัดทีมจัดทีมกลับไปช่วยเพื่อนเราก่อน มีหลายคนที่ดาว
ขึ้นรถแล้ว
ไม่โล
ติดรถด้วยรถด้วย
รอดแล้ว
ครับผม
มีคนดาวอยู่
ไมโลลงมาขึ้นรถ ambulance กลับไปช่วยเพื่อนมาเร็วลงมา ลงมาลงมาลงมา
ลงบันได
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
ลงมา
ลุยพี่ลุย
คุณสตาร์กลับมา
ก็พี่ยิง
โลกิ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 
กลับมาแล้วแตกอยู่เบ
รักษาก่อน รักษาแผลก่อน ทางขวาปะเนี่ย
ใครขึ้นรถมาเนี่ยไมโลปะ
เดี๋ยวผมลงบันไดอยู่
รักษาทางนี้ก่อน
ทันแมนปะ
โลกิโลกิโลกิชิปทีชิปทีชิปทีวิ่งมาเป็นฝูงเลย
ดูพักก็ดิ
โดดมาเลยไม่รู้
เจ็บนี่มัน safe zone safe zone
เอาเหรอ
เออ
ตอนนี้เราขาดเลือด ใช่ตอนนี้เราขาดเลือดนะให้เลือดตัวเองที่ขา
รถติดอาวุธเอารถติดอาวุธไปดีกว่านะ
กลับไปช่วย กำลังจะบอกว่า
เท่ๆดีกว่า
กลับไปช่วยคนที่ดาวด้วยน่ะตรงนั้นมีคนดาวหนึ่งคนป่ะ
โอ้มีรถถังด้วย
รถมีอะไรอ่ะ
รถถัง
ดาว
เราเราอยู่บนรถนะ
ข้างหลัง
ตอนนี้
ว้าพี่บาไปไหมเนี่ย
ตรงไหนอะตรงไหน
รอผมด้วยรอผมด้วยรอผมด้วยปืนผมตกคุณเลียนรอผมด้วย
เช็คเช็คก่อน ยังมีใครรอดอยู่ไหม
ใครไหม
จะลงจะลงจะลง
นู้นน่ะเชมไลท์สีแดงๆน่ะเพื่อนแน่เลย
ไอ้ตรงสังกะสีเมื่อกี้ก็คนหนึ่งอะ
ไปออกรถเลย
นี่ไงหนึ่งคน ไอ้อะ
ตายแล้วปะเนี่ย
มีบ้ายังโอ้โหแดงทั้งตัวเลยว่ะ
ถนน
เช็คสัญญาณชีพ นอน
เทียไปผมยิงไม่ได้
อีบาเราเสียคุณอีบาไปแล้วหนึ่งคน
ลากับเบียดมาแล้ว
เออผมไปดูอีกคนตรงแถวๆด้านปลายๆตรงนู้นก่อน ไปชื่อ แอล อี ดี ไป
แอลกอฮอล์ล่อวันน่ะ
ถอนไหมถอนเลยไหม
อีบาใช้ฮอล่อ
ผมว่าเราต้องไปแล้วแหละ โมโมโนโนวิ่ง เดมอนมา
ไมโลโดนตบ
มันหัวขาดไปแล้วมันยังวิ่งได้อยู่
เดมอน มาวิ่งแข่งกันไอเดมอน เดมอนหัวขาดเหรอ ที่ผ่ายแล้ว อย่าอย่าหยุดอย่าหยุด ยี่วิ่ง
โอ้ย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  ไปเร็วไปเร็วไป
ยิงไมโลยิง
แป๊บนึง reload
กลับ base ก็ได้วะ
นี่มันตกได้ไงวะหัวหัว
ยิงตายตาย
โอ้
รถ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 
ถอยแล้วไม่อยู่แล้ว อันนู้นโดนมั้น่ะ
ถอนเร็ว
อันนู้นน่าจะโดนเขมือบ
นะครับ รถรถเราเหลืองเหลืองนะ
เอ้ยเอ้ย
เครื่องแดงแล้ว
เป็นไงบ้างยูรี่
ยิงยิงมัน ยิงมัน
กลับแล้วรถรถรถเราเหลืองคันแล้ว
รอดแล้วเนี่ย
อินจิ้นก็เหลือง
รอดแล้วเนี่ยด้านไง มีใครรอดไหม
ไมโล ไมโลอยู่ในรถไว้อย่าเพิ่ง
อ้าวออกมาแล้ว
ซอมบี้มันไม่เห็น
อุ้ยอนาโมลี่
อย่างเยอะตรงหอ
โดน ตัวนะจะโดนว้าอีกไหมเนี่ย
ใกล้ๆรถไว้คุณไมโล
ระวังอนาโมลี่นะครับตรงถนนเลย
ที่เราวิ่งผ่านมาผมผมว่ารับ
เนี่ยใครยิงหอ
ใช่ใช่
หอล่วงหอล่วง
ตรงที่ผมโดนอ่ะน่าจะโดนวาร์ปแถวนี้แหละ โอ้ กลับเข้าเบสซะ